ครับสวัสดีครับ เอ้าก็เสร็จภารกิจครับ เสร็จงานแล้วทีนี้เราก็ทำงานของเราบ้างเนาะ งานของเราก็คือมาซื้อปุ๋ยครับ <laughs> ซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยนี่ร้านนี้ขายราคาเป็นกันเองมากเลย ไม่เอากำไรเยอะครับ
กำไรเยอะ
เรา
ลูกละพัน
ไอเส้นเส้นทางร้านก็ทาง
ใส่ไอ้นั่นนะเข้าฟัน
ไปโคกกระชายครับ โคกกระชายบ้านกรวด
ทำไมเข้าวัน
อ่ะนี่
รับต้นทั้งรวงเร่งต้น
ฮะ
มันมีหลายสูตรสวรรค์
อะ
พี่มาดูก่อนก็ได้
อะไร
สูตรไหนที่มันใส่ข้าวสวย
แล้วต้องเอายูเรียไปด้วยไหม
ถ้าใส่อันนี้แล้วมันต้องใส่ยูเรีย
ฮะ เราต้องถามคนขายปุ๋ยครับนาดินทรายเด้อ
ดินทราย
ดินทราย
ดินทรายสิบหกแปดแปดหัววัวจะขายดี
นั่นแหละ หัวหัววัวมันมันขึ้นนานน่ะ
มันขึ้นนานยังไง
มันกว่ามันจะเขียวเนี่ยอู้คอยไปแล้วไปดูแล้วมันไม่ค่อยอยากเขียวให้ ใช่แต่มันเป็นสูตรโบราณนะหัววัว
อันนี้พลังสองมันจะไหวอยู่
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
พลังสอง
ครับถ้าพลังหนึ่งจะช้า
อืม
พลังสองไวกว่า
เราเราต้องถามคนขายปุ๋ยครับ
ไม่งั้นก็เอาทิปก็ได้ทิปก็ขายดี
คนขายปุ๋ยไหมแล้วนานานาเจ้าของร้านค้าน่ะสวยอาจใส่สูตรไหน
โอ้ผมไม่ได้ทำนา
เอาไม่ได้ทำนานี่
ปลูกแต่ยาง
ปลูกแต่ยาง
ครับ
โอ้ก็เลยไม่รู้แต่สูตรเร่งน้ำยางนี่
รู้หมด
<laughs>
แต่ส่วนมากก็ดินทรายจะใช้ตัวนี้แหละแต่แต่ถ้าท็อปวันก็ใช้ได้
ใส่ใส่ข้าว
ไม่เคยใส่นานแล้วครั้งหนึ่ง
แปด
นั่นแหละ
สวยไอ้นี่อยู่
แต่พี่จะใส่รอบสุดท้ายใช่ไหม
ก็สุดท้ายแล้ว
ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่สักนิดเลย
อ่ะไม่ไม่รอบนี้จะใส่สุดท้ายเลยใช่ไหม
ใช่สุดท้ายเลย
จะเอาสุดท้ายเลย
ใช่
เอายู
ทั้งต้นทั้งรวงเลย
อ่ายูเรียถุงหนึ่งใช่ไหม
ไม่ยูเรียเร่งต้นครับยูเรียไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลใช่ไหม
ครับยูเรียเร่งต้นเร่งใบ
อ๋อ
อืม
ยูเรียให้หนีหนีให้พ้นหญ้าเฉย
ใช่ไหม
อ๋อแต่อันนี้มันน่าจะพ้นแล้วเพราะมันสูงอยู่นะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่เดี๋ยวก็พ้นเอง
มันมัน โอเคครับงั้นพี่เอาทั้งต้นทั้งทั้งรวงก็มีตัวนี้ท็อปวันพันเก้าสิบยี่สิบเอ็ดสี่ยี่สิบเอ็ด
เนี่ย
ตัวนี้พันแปดสิบพัน แล้วก็สูตรเสมอก็ได้สิบห้าสิบห้าสิบห้าเก้าร้อยเจ็ดสิบ นกปากห่าง
เออนกปากห่างนี่มาใหม่เนาะ
มาหลายปีแล้ว
หลายปีเลยนี่เพียงเพียงเพียงแต่เราไม่เคยใช้เนาะ
แต่พี่ไม่เคยใช้ก็ไม่รู้ ครับ
อันนี้อันนี้คือดินทราย
เออ
ได้หมดครับเป็นสูตรเสมออันนี้ก็คือรับต้นรับรวงรับผลทีเดียวเลยก็คือใส่รอบเดียวจบ
สูตรปุ๋ย
พวกนี้คือสูตรรับรับรวง
คือไม่ต้องใส่ยูเรียเลย
ก็ยูเรียก็มีแล้วสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวหน้าครับตัวนี้ก็ยูเรียยี่สิบยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อืมอะไรจะ
ตัวหน้าคือยูเรียทั้งหมด
อ๋อ
ครับก็ตัวท้ายคือผง แต่ยังที่เราเอาสูตรสี่สิบหกแปดแปดไปมันได้เฉพาะใบใบกับใบ
อันนี้ดิ
ใบกับต้น
แต่ว่ามันก็มีเป็นบางช่วงที่มันไม่ค่อยมีเวก็ยังยังไกลนั่นอยู่
อะไรก็ งั้นเราซื้อไปผสมเอาดีกว่าเป็นโลดีกว่า
อ๋อไปผสมบักตานาเวีย
สมครับตรงไหนที่มันไม่ค่อยพุ่ง
อืมอืมอืม
ตรงไหนที่มันเสมอแล้วเราก็เอาพวกสูตรรับต้นรับรวงไปทีเดียว อันนั้นเราก็เอาไปเป็นกิโลเอากิโลละยี่สิบบาท
หนา
เอาไป
ไอไอนี้มันมียูเรียแล้ว
ไปโรยตรงที่มันต่ำ
ไอนี้มันมียูเรียแล้ว
ๆอันนี้มันมีอยู่
อันนี้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่อันนี้มันจะสิบห้าสิบห้าเท่ากัน
ครับอันนั้นก็คือราคามันจะถูกกว่าตัวนี้
อืม
ใช่แต่นี่มันจะ
อืม
อันนี้เก้าเจ็ดตัวนี้พันแปดสิบ
แพง
ดู ปุ๋ยราคาแพงจริงๆเลยแต่ข้าวอ่ะปีนี้มันจะได้กิโลกี่บาท โอ
ตอนนี้สิ้บหกบาทแล้วครับเปลือกอ่ะ
ผมออกสื่อเลยนะเนี่ย โอ
ไม่แพงอัน้นี้ลดราคามาแล้วปุ๋ย ปกติแพงกว่านี้
อืม
อันนี้เก้าเก้าเจ็ด พันแปดสิบ สูตรลำต้นลำรวงมันจะแพงนี่แหละครับมันไม่เหมือนสูตรเร่งต้นมันจะมีหลายราคาเริ่มตั้งแต่หกร้อยห้าสิบ
ลด ลดปุ๋ยมาให้หน่อยลดปุ๋ยให้หน่อยให้มันเหลืออยู่ประมาณกระสอบละห้าร้อยอ่ะ
หกร้อยห้าสิบหกร้อยเก้าสิบแล้วแต่สูตร
<laughs> ปุ๋ยแพงจริงๆเลยครับ
ใช้กี่ถุงนะชาย
ปุ๋ยแพงมากฮะสามถุง
กี่ไร่
เจ็ด
จุดไร่สามถุง
ครับพอดีเป๊ะ
แต่ผมไม่พอหรอกเพราะนาหวานมันไม่ใช่นาดำ
ใช่ไหมแต่แค่นี้พอแล้ว
นาหวานมันเปลืองปุ๋ย
ใส่แต่สามสิบคือได้ก็จะ
โอเคครับแล้วแต่เจ้าภาพแล้ว
สามถุงก็พอแล้ว
แต่แต่ใจผมมาเจ็ดไร่สี่ถุงพอดี
นั่นแหละ
เอาเอาตัวไหนเอาสิบห้าหรือจะเอาตัวนี้
เรา
อันนี้พันแปดสิบท็อปวันพันเก้าสิบ ท็อปวันยี่สิบเอ็ดสี่เอ็ด
ผม
พันแปดสิบบาท
อันนี้ยี่สิบเอ็ดสี่เอ็ดครับ
นี่พันแปดสิบบาท
ครับ
ผมไม่รู้แล้วผมถ้าให้ผมซื้อผมเลือกเอาอันไหนถูกที่สุดอ่ะ
เราก็เอาไอ้ที่มันใส่แล้วคือมันสวยข้าวมันสวยรวงมันสวยไง
ครับอันนี้มันได้ทั้งต้นลำผลก็คือเท่ากัน
เออเอาเอาเอา
เออ
ก็วันนี้
อันที่ดีๆก็มีนี่พวกนี้แหละมีท็อปวันมีนกปากห่างมีกระต่ายกระต่ายสูตรเสมอสิบห้าสิบห้าเก้าร้อย
อืม
อัธวันน่ะนะ
เก้าสิบ ต้นนะครับทางพี่เขาอยู่นู่น
อันนั้นที่มียูเรีย
นี่
ก็ตัวหน้ายี่สิบเอ็ดเหมือนกันสูตรเท่ากันตัวนี้แหละแต่ราคาแพงกว่า
อันนี้เหรออ๋อ
พันเก้าสิบ
มันมันยี่สิบเอ็ดสี่ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยเฮ้ย อ่าใช่
อ๋อ
มันมันสูตรเหมือนกันแต่อันนี้มันจะแพงกว่า
เกินกันสิบบาท
เออ
เอาจะเอาอันไหน
ไม่รู้แล้ว
อ๋อ
ถ้าตัวนี้จะเน้นผลมากกว่า
อืม
พันแปดสิบห้าห้ายี่ห้า เน้นผลมากกว่าต้น
อ๋อ เราต้องการคน
ถ้าเราต้องการเม็ดเต็มมากก็เอาไปท้ายสูงหน่อย ครับ
มาซื้อปุ๋ยครับพาแม่บ้านมา
แป้ง
พาแม่บ้านมาซื้อปุ๋ย
เม็ดเต็ม
ก็
แป้ง ท้าย
แต่ถ้าผมซื้อเองผมก็เอาอันไหนที่มันถูกที่สุดอะแต่
ต้นต้น
แม่บ้านเข้ามาเขาก็ เอายี่ห้ออะไรไม่รู้อะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ใครที่ทำนาแล้วก็ปุ๋ยถูกๆข้าวงามอ่ะ มีไหม คอมเมนต์มาด้วย
ต่ำต่ำ
ก็เอาตัวนี้แหละสูตรนี้จะดีกว่าพอเอาไปเอา
อย่าอานาจะให้
อ่า
ผสมเอา
เกียร์แต่น้อยๆอ่อยๆ
อันนี้ไม่ลดอีกเหรอ
ตรานกปากห่าง <laughs> ยี่สิบแปดแปด
ก็ลดได้นิดหน่อยครับ
อันนี้ยี่สิบเอ็ดเออเอาไหนเอาท็อปวันไหม
แต่ลดสิบบาทเต็มที่เลยไปก่อน
เอาท็อปวันไหม
คุยตลาด ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยกลางในลบไม่ได้ถ้าปุ๋ย
เนี่ยก็กำลังคุยอยู่กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไร อันนั้นดิ หมาแดง
หมาแดงนี่ครับ
มีไหม
หมาดำก็มี
<laughs> ไม่เย้ไม่ได้พูดเล่นเนี่ยพูดจริงๆมันมันมันเป็นซองสูตรเก่าหรือว่าแบบไหน
พูดจริงนั่นนะหมาแดงอยู่ สูตรเก่าแล้วชิมดูได้
สูตรสูตรเก่าเนาะ
พยาธิตายหมด
ถุงละเท่าไหร่
เป็นกิโลครับ
เป็นกิโลใช่ไหม
นี่นี่นี่
เนี่ย
นี่นี่
อ๋อนั่นเอาอันนี้ไปถุงหนึ่ง
เอา
เอาไปฉีดหญ้าฉีด ไอ้พวกนั่น
อันนี้ อันนี้ใบกว้างนะครับ
ไม่
ชายเก่งเรื่องใบกว้างผักบุ้งสะเอียนกระปีนตึกกระนิ่ง
ไอ้ไอ้ที่เป็นเหมือนถั่วน่ะ
เกาะ เกาะถั่วอะไรคือถั่ว
เลอะเวียสัต ไอ้ เลอะสเน่นะ
อ๋อใบกว้างได้อยู่
ใช่ไหมได้ใช่ไหมไอ้พวกนี้เนาะ
ครับ
เอองั้นก็เอามาจัดมาถุงหนึ่ง
เอาเอาโลหนึ่งหรือครึ่งโล
เอาครึ่งโลก็พอแล้วห้าห้าถังได้ไหมครึ่งโล
ได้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 
ครับครับเอาครึ่งโลพอแล้วเพราะมันฉีดอยู่ประมาณห้าถัง
ครับ
แล้วพวกเราจะเอา
เอาไหนเรื่องเอาไป
อ่าแล้วแต่พี่จะสลับกันก็ได้
เออ วันนี้พามาซื้อด้วยพามาให้จ่ายตังค์ด้วย <laughs> เอายืนคิดก่อนยืนคิดก่อน
จะ จะเอาอันนั้นถุงหนึ่งอันนั้นสองถุงอันนั้นแล้วก็แต่แล้วพี่ไปเปรียบ
เออ
สลับกันได้มันใช้
เทียบดูอ่า
เออ
ด้วยกันได้
ครับได้
เออ ให้แต่มันมียูเรียผสมแล้วอ่ะ
ดูเดียวมันผสมเนื้อกัน
นั่นแหละโอ้พาแม่บ้านมาซื้อปุ๋ยด้วยยากจริงๆเลยครับ <laughs> เอาแวะมาได้ครับซื้อปุ๋ยครับราคากันเอง ก็ราคากันเองก็ตามที่เขาตั้งมานั่นแหละ
อันนี้ลดได้แล้วเด้อนี่
เออครับพ่อค้าบอกว่าลดลดให้แล้ว
ถ้าถ้าถ้าเอาอันนั้นก็ลดได้ถึงสิบบาทแต่ถ้ามันไม่ได้
เออ เออเอามา จัดไป จัดไปสามถุง
ถ้าลองอันนั้นแหละปีนี้
เออเอาลองลองลอง
ว่าถ้ามันสวย
จัดไปสามถุง
ตาม ยี่สิบเอ็ดสี่ยี่สิบเอ็ดตกปากห่างสามถุง
เออ
ลองมันจะงาม
ตกลงเอาปางห่างบ่
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
เออลองไง
ลองนี่ เอออ่าอ่า
ก็ใส่มันจะเห็นมันจะปลายปลายอันนี้แล้ว
เออเอาไป
มันจะปลายออกรวงออกข่าว
มันมัน
ไม่ใส่อีกทีเลย
มันหาต้นแล้ว โรเดิมเนาะ
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบบวกกับตัวนี้แหละ
สโรโรเดิมเนาะ <laughs> ข้าวหาต้น
หลังเลย
<laughs> อามาก็จัดไปสามถุงครับ เราตามงบ ปีนี้หวานครั้งเดียวปกติหวานสองครั้ง
ก็ฝนมาน้อยหน่อยฝนมาเยอะก็วันเยอะ
<laughs>
กัดมาไปยิงอย่างนี้ บรรยากาศมันเสร็จ
น้ำก็ไม่มีหรอกแต่ก็ เอาไปหวานหวานไปครับ ใส่ยี่ห้อนะใส่ใส่ยี่ห้อไหนก็สวยเนาะปุ๋ยเนาะ ยี่ห้อไหนก็งาม ใช่ไหม เอฟ ซี ว่าไหม เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับดับคลิปหน้า bye bye ครับผมดับคลิปนี้ครับ bye bye ครับ